โอเคครับ วันนี้ยังอยู่กับเกม World War Z แล้วก็นี่เป็น part ที่สองแล้วนะครับ ต่อ จากของเดิมครับที่เรา
This can't be good.
ขึ้นรถไฟจากสถานีตรงนิวยอร์กมาครับ
I don't trust this psycho.
Roy, open up! Open the door, you twat! Roy!
อ่า เหมือนประตูรถไฟจะมีปัญหาอะไรอีกอย่างเลยฮะ โอเคครับ มาแล้ว โอ้ย พวกนี้แม่งมีหน้าที่เดินตามเดียว เออ ปิด ปิด ถ้าปิดแล้วจะเป็นไงวะ โอ้โหยังเสือกเปิดออกมาได้อีก แม่งกูจะขังไว้ในรถไฟเนี่ย อ่า อ๋อ โอเคครับ มันให้ไปคุยกับไอ้หนวดนะฮะ
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
We'll check it out.
คุยกันทีหน้าแทบจุ่ม
Stay on the radio.
แม่งเป็นการจูบกันที่แบบแม่งเอาหน้าจุ่มไปเลยอะ แทบจะหลุมล่างไปเลยอะ โอเคครับ ตาม quest ที่มันบอกนะฮะมันบอกว่าให้ไปตัวหาตัว control ประตู เอ
We ain't alone.
อ ฟันแม่ง แขนหลุดแม่ง เกมแกโหดกันไปแล้ว เสียงอะไรวะ อ๋อ นี่ ปัวปัว กูใช้ดาบเยอะ ตัวเตอกระจุย
Stevie, we reached a closed gate.
Ah, yeah. Now, we rigged those up so that Zeke couldn't stumble in.
Well,
There's multiple switches to open them.
ตรงนี้มีปืน ลูกซองโอ้โห ดู ตัว
Some of them are on timers.
แม่งตายโคตรเหี้ย
Have fun!
Prick.
ไอ้ดูท่า ตายไปดีฮะโอ้โห
Look for the switch.
แม่งสง่างามฮะ ถ่ายแบบไปเลยเนี่ยท่านี้ หาของกันครับ มีของให้กูเก็บบอกไว้เนี่ย ปึ๊บ อ่า นี่ครับ
I've got a breaching charge.
ไอตัวนี้เป็นที่เปิดประตูครับ รู้สึก อ่า <laughs> กูแล้วแม่งอนาถกับไอ้ท่าตายตัวนี้ โอ้ยสงสัยก่อนที่จะเป็น Zombie เป็นนางแบบมาก่อนนะฮะ แม่เยี่ยมไปเลยครับ เออเราก็โอเคครับ มายกคันโยกอันนี้
Flip the next switch.
โยก สองอัน เวลายกคันโยกแล้วมันมีเวลาให้เราด้วยเนี่ย
We got a creeper close by.
เฮ้ย ตรงนี้มีห้องครับ เฮ้ย มีของ มีของ
What's in here?
ให้อะไรวะ ระเบิด โอเคว่ะ แจม เปียปลายไส้แตกเลยแม่ง เฮ้ย เฮ้ย เสียงเหี้ยแล้ว วะ
Another locked gate.
โอ้โห
Does anyone see a switch?
กูคิดไปเอง เฮ้ย นี่ โอ้ย
Your day, creeper. Stay together.
อ๋อ นี่ครับ มันให้ยกคันโยกทั้งหมดสามอันครับ หนึ่ง อันแล้วครับ
Flip the next switch.
ปึ๊บ อันที่สอง แม่ง เอ็น พี ซี ไม่คิดจะช่วยกูเลย
Flip the next switch.
อันที่สามอยู่ข้างในฝั่งนู้นเลยอะ โคตรไกล อุ้ยอุ้ยเหี้ยเยอะปลาแม่ง ปลาเข้าไป โอ้โห กระจุยแม่งเฮ้ย
Reloading! Heads up!
เอาไปแดกเอาไปแดก
Creeper!
โอ้ยเหี้ย
Who wants more?
God damn it! Somebody shot me!
We've got limited time. Let's move.
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วครับเหลือสิบแปดวิ
We gotta move fast. Stevie, we cleared the second gate.
Congrats, you're smarter than a sack of rotting entrails.
เหี้ยตัวเสือ เสื้อเกาะมา โอ้โห
Loading ammo!
ถ้า ตายยิง
Uh, did you guys catch up with Roy yet?
ได้วะ
Ginger fella, about five seven. He owes me money.
เฮ้ยโดนอะไรวะ
Don't expect that money back, Stevie.
เขียวเขียว เฮ้ยไม่มีตัวแหกปากมาครับ เฮ้ยยิงทะลุไม่ได้ด้วย
Found a screamer!
เอ้าไปทางไหนวะ
Infector! I took down the infector.
ปาเข้าไปนี่นี่ปะจุย เฮ้ยปืน กาดยิงเนี้ย
Come to mama.
Come on, creep.
Everybody good? Let's move.
อ่าเรามาถึงไหน
Shit.
วะ
I don't like this. We're completely exposed.
Uh, Stevie, we've reached some kind of station.
Oh, my little hatchlings have reached the sea. There are two control rooms here.
อ๋อเราเจอห้อง control แล้วนี่หว่า
Use the one on the right.
ไอ้นี่ไรเฟิลครับเอา ไรเฟิลเนี่ยฮะ
Welcome home.
มันจะแรง โอ้โห แม่งหัวขาดเลยนัดเดียว ปืนจะแรงไปไหนเฮ้ยเฮ้ยดูนี่ฮะมันเอาหัวโขกประตู <laughs> นิ่ง หัวแข็งเก่งเอาระเบิดกันฮะ แล้วตรงนี้มีกระสุนด้วยป่ะ ปืนธรรมดาครับ ไอ้นี่ของดีแม่ง
Come to mama.
เอาของดีดีกว่า และตรงนี้มีที่เปิดประตูครับเราเอาของที่เราเก็บมาเปิดได้เนี่ย เฮ้ยใครผิวปากวะอารมณ์ดียังวะแม่ ง
Breaching charge ready.
มันเป็นเลงอะไรกันวะเลงไปข้างบน โอเคครับ เราได้ไอ้นี่มาละ
Got some defensives.
เฮ้ยปืนยิงระเบิด
Welcome home. Gotta be something.
อันนี้เราต้องหากับดักมาวางมั้งฮะรู้สึกเรายังไปไม่ได้โอเคครับ มันให้หากับดักมาวางครับ เราวางไว้ตรงนี้เดียวอะ อ่าตรงนี้เดียวฮะเวบนี่
fifty caliber. This will chew him up.
นี่ปืนกาดยิงโอเคครับ ปืนแม่งชื่อรู้แต่ผมเรียกแม่งว่าปืนกาดยิง เอ่อหมดแล้วเหรอวะแม่งให้มันน้อยจังอ๋อนี่ฮะเจอแล้ว เฮ้ยมีที่เปิดประตูกัน
Got a doorbuster.
เยี่ยม
This will slow him down.
อันนี้เป็นปืน automatic เลยฮะ โคตรดีครับ แล้วตรงนี้มีปืนยิงระเบิดกัน หนึ่งฮะ
We got a creeper close by.
เฮ้ยโหยเหี้ย เอ็น พี ซี แม่งวิ่งมากูตกใจหมด เอาไว้ตรงนี้ดีฮะ
Auto turret ready.
นี่เป็นไงละแล้วเราก็ไปกดสัญญาณปึ๊บ โอเคครับเปิดประตูเรียบร้อย
The tunnel door is opening.
อ่าเนี่ยครับประตูเปิด แล้ว
That'll wake 'em up.
Oh, bugger, look at that! I can't get the engine running.
เฮ้ยเก็บปืนกาดยิงก่อน เอ อ
Oh, I guess you'll have to, uh, fight 'em without me.
มันจะมาตรงนู้นครับมันจะมามันจะแหกกันมาครับ โอ้โหแม่ง
Anybody else? Get ready!
โอ้ยมาโคตรเยอะเลยรอบนี้
Out of ammo!
โอ้ยกระสุนหมดแล้วเหรอวะ
Welcome home.
โอ้โห มาเป็นน้ำตกเลย แหมขาดอย่างเดียวขาดข้าวเหนียวก็ลาบ ไอ้ เหี้ยโอ้ยมันปีนขึ้นมาแล้วเนี่ย
Grenade is live!
ไม่สนใจตรงนี้ เลยไอ
They're climbing up!
เอ็นพี ซี ป่าเข้าไป ป่าเข้าไปอีกลูก
Fire in the hole!
เออและเฮ้ยเก็บตรงนี้ได้เลย ป่าเข้าไปปุ๊บ
Grenade is live! Loading ammo!
โอ้โห ยิงไม่โดน Zombie ยิงโดนพื้นอย่างเดียวเลยกู แม่งโคตรแม่น เอากระสุนกันนะแม่งจะหมดละ เออเอ้ยอันนี้มีของนี่นี่หว่า
What's in here?
ลืมดูเลย
There's more where that came from.
อ๋อได้ระเบิดเพิ่มครับ ปาไปปุ๊บปุ๊บเอาไปแดกเอาไปแดก
Fire in the hole!
ปาแม่งเดี๋ยวปาไปปาไป โอ้กระเด็นแม่งเป็นข้าวโพดคั่วเลย หมดยังวะ อย่าบอกนะยังไม่หมด โอเคครับ
Oh, oh, that was beautiful! Bravo!
It gets easier.
อ๋อรถไฟมาแล้วโอเคผ่านแล้ว
Choo-choo!
อะไรวะจู้จู้ แม่ง
All right, now, hustle over to the next control booth and get the other door open for me.
มึงนี่แม่ งโคตรสบายขับรถไฟอย่างเดียว
You wanna tell me how the hell we get down from here?
We each have a calling in life, love. Mine is to drive the train. Yours is to push buttons.
Maybe the vents are connected. I'm gonna take a look.
เหมือนกับว่าเราต้องหา อะไรวะ หาทางอื่นเหรอ ปรับทางรถไฟอะไรสักอย่างเนี่ยครับ โอเควะเอาปืนยิงระเบิดใช้ใช้ ยังวะ
Get some!
ไปต่อเลยครับ เราต้องไปทางไอ้นี่ครับสีเหลืองๆนี่ต่อเลยฮะ
We're dead if we just sit here. Let's check out that big vent.
เฮ้ยเฮีย
Need to shut down that fan.
ถีบถีบหน้า
I see a control panel.
หน้าแตก จุดพัดลมครับปิ๊บ
Let's go.
Way station I ever saw.
อ่าพัดลมหยุดแล้ว เช็คของหน่อยฮะนี่นี่นี่ชิดยิงแม่ง
Ugh. The lower level is filled with gas.
ไอ้ตรงนี้มีของเก็บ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 นี่ได้อะไรมาวะโอ้ปืนผมดีกว่าเยอะเลยฮะเฮ้ยโอ้ยแม่งวิ่งฝ่ามา
That pipe should hold our weight.
Heads up!
อุ้ย
Creeper, spotted a screamer!
ไอ้ตัวกรีดการ์ดมาครับ
Ventilation is dead. But got to fire it up to clear out the gas.
โอ้ย แม่งตรงนี้แม่งอยู่เป็นกระจุกเลย
Look, another fan switch. That should turn on the ventilation.
มันบอกให้กดปุ่มไปอย่างนี้ให้ได้สามปุ่มครับโอเคว่ะ เพื่อดูดก๊าซออก
The gas level's dropping. I think it's only clearing the top floor.
โอเค ครับระดับ ก๊าสลดลง แล้วฮะ
We can drop down a level.
เอ่อเราหาของก่อนดีฮะแม่งอยากได้ตัวเปิดประตูมากเลยเนี่ยเว็บ
Air's good down here.
โอ้โหข้างในแม่งยืนทำอะไรกันวะเฮ้ยเฮ้ยเป็นมาว่ะ
We gotta power up another freaking fan to clear out the gas.
ไอ้ตรงนี้ มีที่เก็บกระสุนนะครับ เยี่ยมปุ่มที่สอง
Shit! This vent panel's missing a key.
โอ้โห
Stevie, what do we do?
แม่งหน้าหงายไปเลย
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
เฮ้ย อย่าอย่าอย่า ไอตัวกระโดดแม่งแอบ
Loading out, spread out!
เลย
And look for the key.
เจ็บเจ็บหน้าอกมันให้เราไปหากุญแจเพื่อมากดตรงคอนโซลตรงนั้นนะฮะ
Gas doesn't even touch the Zeke. Do the sons of bitches even breathe?
ตายยังวะหญิงแม่งก่อนกุญแจ ที่ที่นี่ครับ
We ain't leaving till we find the key.
This guy doesn't have the key.
เอ้ายังไม่ได้เหรอวะมันให้ไปตรงนู้นโอ้โหให้วิ่งไปวิ่งมาแม่งโคตรกลั่นแกล้งเลยฮะเอ่อเปิดกระสุนกัน
Gotta be quiet here.
กระสุนเราอย่าได้ลดแม้แต่นัดเดียวครับตอนนี้เสียงอะไรวะ นี่ครับมันอยู่ในห้องนี้ครับกุญแจ ตามจุดส้มที่มันบอกนะฮะ จ๊ะเอ
We ain't leaving till we find the key.
๋ ไม่มีใครอยู่ เก็บเลยครับ ได้เหรอวะ
This guy doesn't have the key.
โอ้โหยังไม่ได้อีก กุญแจมึงจะลึกลับซับซ้อนไปไหนวะ ปิดขังแม่งเอ้ากูจะปิดขัง เอ็น พี ซี ขังแม่งเลยอะ เออมึงอยู่ในนั้นแหละอย่าออกมา เสียงอะไรวะ
No way to move until we get that key.
เอ้า โอ้โหมายืน
This guy doesn't have the key.
ขวางเกะกะ โอ้นี่กูหาสี่ตัวเนี่ยยังไม่เจอเนี่ยกุญแจอะ เฮ้ยเจอแล้ว
Found the key. Heading to the control panel. Welcome home.
เอาปืนกาดยิงมาดีอะ แม่งขยันเปลี่ยนปืน นี่เสียงเสียง แม่งโคตรระแวงเสียงเลย
The gas level's dropping. Let's go.
โอเค ครับ
Next level should be safe.
ตอนนี้เราลงไปชั้นสามไปแล้วฮะ ไปชั้นสามไอ้เจนี่กำลังเอาหัวโขกประตูเลย เอาหัวโขกเสา นี่เป็นไงฮะเป็นการทดสอบสมองครับสมองเก่งๆ เหี้ย โอ้ยเต็มเลยข้างใน ยิงยิง วะ
We got a fan switch here. Let's get this aired out.
No key here either.
อย่าบอกนะให้หากุญแจอีก
<sighs> What? Come on. Oh, find the freaking key.
There's some down below in the gas.
We got no choice. We gotta go down.
โอ้โหให้หากุญแจอีกแล้ว อ่าอุ้ยเรารู้สึกมันจะอยู่ข้างล่างเลยอะโอเคครับ เฮ้ยข้างล่างมันมีหมอกอ๋อรู้แล้วครับเราต้องลงตามบันไดนี้ไปครับ แวบมันติ่งลมควัน อยู่ไหนวะ เชี่ย
No key here.
เฮ้ยเร็วๆดิวะ ตัวที่สอง
No key here.
โอ้โหยังไม่เจออีกแม่ง เร็วๆ
Got the key. Coming up.
ได้แล้ว ขึ้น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 เร็วๆกูจะตายแล้วเหี้ย โอ้ยจอแม่งมองอะไรไม่เห็นเลย กดปุ่มเลย
I think I just lost ten years of my life breathing that shit in.
อ่าเนี่ยครับ เราดูดอากาศออกไปแล้วฮะ
We all need to get downstairs.
คราว นี้เราก็จะลง
The red tunnel should go through.
ไปชั้นสุดท้ายแล้วครับ แป๊บนี่มีของให้เก็บเพียบ ของสัมมนาคุณ เฮ้ยมีฮิวไหนๆก็ไหนๆละฮิวแม่ง
I'm okay.
โอ้โหระเบิดเรายังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ไปต่อเลยอะ
Everybody good? Let's move.
No choice but up.
มันให้เราขึ้นไปบนสูงสุดของ tower นี้โอเคครับเหมือนได้หาทางออก
Damn it! They're falling!
อะไรวะอุ้ยเฮียแม่งดูมันล่วงมาโอ้โหยิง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 เอ้ยยายาเฮ้ยดูตัวนี้แม่งบักอยู่ตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหนวะโอ้ยเหี้ยตรงนี้แม่งอย่างเยอะเอาไปแดกหนึ่งลูก
Go!
พัวกระจุยกระจุยมันออกมาจากท่อเออแหละโอ้โดนตีโดนตีโอเคครับถึงแล้ว
Close the damn doors!
กดปุ่มปุ๊บนี่เฮ้ยเรื่องของมึงแม่งเข้ามาไม่ทันเอาวางเข้ามาเลยเฮ้ยเยี่ยมครับได้ของแรงแล้ว
Let's go. Come to mama.
อาร์ พี จี ว่ะอันนี้อะไรวะลูกซองไม่เอาอะผมชอบแนวโอกาสยิงมากกว่าถ้ายิงทีนัดแม่งโอกาสโดนเป้านี่ต่ำมากฮะเพราะว่าผมเป็นคนยิงปืนแม่นมากเลยอะ <laughs> เออเนี่ยครับหัวหัว
Look! I bet that vent leads back to the train.
Uh, did you guys catch up with Roy yet? Ginger fella, about five seven.
โอ้ยแม่งอย่างเยอะ
He owes me money.
Not a good time, Stevie.
เก็บระเบิดดิวะเออให้มันทันใจหน่อยเอาเอาเอาไอแม่งใครติดโควิดมาวะโอ้ระแวงกันเองอืมแล้วทีนี้เราอย่าอยู่ใกล้ใครเป็นอันขาดครับเพราะว่าโอกาสติดเชื้อสูงอะเสียงอะไรวะมันยิงอะไรวะเมื่อกี้เฮ้ยมีพยาบาลครับเอ้าเลือดเราเต็มอยู่นี่หว่า อ๋อนี่ครับเรามาถึงห้องควบคุม
Stevie,
สุดท้ายแล้ว
we're back in the main hub.
<laughs> Well, I've underestimated you. If I was a betting man, I'd have just lost my ass. Now open the door!
พัว
We'll hit the door switch.
มันบอกให้กดปุ่ม control เพื่อเปิดประตูครับ โอ้ยแม่งดูแม่งร่วงมา
Fresh ammo coming up.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวไต่เกาะ
Found a screamer.
โอ้โห แม่งยังเยอะ โอ้ยมันยังกระโดดลงมาเรื่อยๆเฮ้ยมันมีตัวระเบิดด้วยเหรอวะ
Reloading.
ไอ้ตรงนี้เราเก็บปืนอะไรดีวะเนี่ย นี่ลูกซองเนี่ย อ๋อนี่ครับมีกับดักให้เรา
Picked up a defense.
เอากับดักตั้งนี้
I got us an auto turret.
เราต้องวิ่งหากับดักให้ครบก่อนครับก่อนที่จะไปกดปุ่มเดี๋ยวมันจะแห่กันมาครับ
This will slow him down.
ตรงนี้ได้ป้อมปืนอีกอันหนึ่งฮะ เอาวางไว้ด้านหลังเดี๋ยวเผื่อแม่งมาตีเรา ตรงนี้เลยนี่เป็นไงละแป๊บ
Auto turret ready.
มีกวะ เออและอันสุดท้าย
Got some defenses.
เฮ้ยข้างบนมีของให้เราเก็บ
Gotta be something.
ปืนธรรมดาครับของผมแรงสุดในเกมแล้วไปต่อเลยครับ
fifty caliber. This will chew him up.
ถ้าที่ดูเมื่อกี้มันก็น่าจะหมดแล้วนะกับดักไอ้นี่อะไรวะระเบิดโอเคมีระเบิดตรงนี้อยู่กองหนึ่งครับ เฮ้ยเหี้ยวะเฮ้ยโอ้โห กูโดดลงมาหามันเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเติมระเบิดกัน เติมกระสุนเติมระเบิดให้ครบ โอเคครับไปหมดแล้ว คนเลยนี่
Everybody good?
แล้วเราก็ไปยืน ที่ป้อมปืนตรงนั้นครับ
Let's move. Door should be opening.
ไอ้พร้อมยิงว่ะ
Swarm heading this way! Keep them away from the train!
โอ้โหมาแล้วแม่ง
Anybody else?
Looks like Black Friday in here!
โอ้ย ดูแม่งมาเดี๋ยวรอบนี้แม่ง
Hey, hey! There's a tunnel boring machine next to the train!
เยอะกว่ารอบที่ แล้วอีก
Turn it on and leave some skid marks! <laughs>
โอ้โห โอ้ย โอ้ยมันมา ทางนี้เยอะ
Who wants more?
โอ้ยทางนี้ อย่างเพียบ
Don't let them get inside the train!
มันตีแล้ววะมันบอกให้ปกป้องรถไฟไว้ครับ โอเคว่ะ
Fire in the hole!
ปาเข้าไป
They're piling up to our level!
เอาไป แดก เอาไปแดกลูกหนึ่งเอาไปแดกลูก <laughs> แจกแจกช่วงนี้แจกจ่ายโอ้ย
Get ready! Loading ammo!
ระเบิดอยู่ไหนวะ เก็บระเบิดกันนะ เก็บเสร็จรีบไปปาต่อ เฮ้ยเชี่ยลงนี้ด้วย
Grenade is live!
โอ้ยมันมาชุดแล้วครับ restock armor ก่อน รียังวะ นั่นไงแม่งมาดันตายละ
Reloading!
โอ้ย เหี้ย
Protect the train!
โคตรเยอะ
They're piling up to our level!
ปาไป ว้า โอ้ยกระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย มึงยังมาก็ไม่หยุดเลย
Who wants more?
โอ้ยมันจะปีนขึ้นมาแล้วครับเชี่ยกูต้องไปรีกระสุนก่อนตรงนี้ก็มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเติมกระสุนก่อนเออแหละ เอาระเบิดด้วยแป๊บ เร็วๆรถไฟจะพังแล้ว
Fire in the hole!
เอาไปแดกเอาไปแดก
They're piling up to our level!
เอาไปแดกลูกหนึ่งสามลูกติด เฮ้ยฝั่งนี้หมดแล้วนี่หว่า ฝั่งนี้ครับ โอเคฝั่งนี้เหลือแค่นี้ โอ้โห กระเด็นแม่งเป็นป๊อปคอร์นเลยโอ้โหแม่งยังไม่หมดนี่ หว่า
Loading ammo!
โอ้ยฝั่งนี้คราวนี้มันมาสองฝั่งเลยนี่หว่า
Anybody else?
เราต้องกาดยิงสองฝั่งเลยอะ
Protect the train! Bomb coming in!
เอาไปแดก อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยนี่มา นี่นี่นี่ แม่งเอา อาร์ พี จี ยิงใส่แม่ง อะไรวะ
Keep them off the train!
โอเคครับฝั่งนี้หมดแล้ว
Reloading!
เหลือฝั่งนี้ฝั่งเดียว โอ้โหไอตัวนี้แม่งกระเด้งขึ้นมา
Bomber! Take him out!
เฮ้ย อุ้ยเหี้ยระเบิดใส่หน้า หมดยังวะ เฮ้ย กูต้องคอยดูสองฝั่งเลยใช่ไหมเนี่ย
Yeah, baby! <laughs> Oh, that never gets old.
โอเคครับผ่านแล้ว
Fuck out of here.
เฮ้ย ตรงนี้มีระเบิดอีกลูก ปึ๊บ เก็บ นี่ เอ้า ผ่านแล้วครับ
Hallelujah! Oh, the day of miracles has come! Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later.
You can't leave us here!
Son of a bitch!
Take him out!
อ้าวมันจะทิ้งเราเหรอวะ
Whoa, whoa, Jesus! Honestly, you Yanks have no sense of humour. Now hurry up and get on a bloody train.
เฮ้อแม่งมึงลองให้กูขึ้นดิ กาดยิงแต่รถไฟแม่ง โอเคครับผ่านแล้ว ฆ่า Zombie ไปทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวครับ โอ้โห แม่งเยอะอยู่คนเดียว ไออันดับสองชื่อเอ็นเจิลครับ ฆ่าไปสามร้อย แม่งสกอร์แม่งมั่ววะ max level ครับ โอเคครับ อ่า ด่านสามก็ไว้ต่อ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับ